สวัสดีค่ะ ตอนนี้มายืนอยู่ข้างหน้าสถานที่ท่องเที่ยว นักท่องเที่ยวก็จะมาเที่ยวกัน เราไม่ใช่นักท่องเที่ยวอยู่ก็เกือบ สี่สิบ ปีแล้วค่ะ ตั้งใจมาหลายครั้ง แต่ที่นี่เขาก็เปิดมาไม่นานนะ ว่าอยากมาดูว่ามันเป็นยังไง แล้ววันนี้ก็ได้มาตามอากาศ ตื่นเช้ามาก็มีช้อยส์ให้เลือก สองสามที่ว่าวันนี้จะไปไหนอะไรอย่างไร แล้วคิดว่าอ้าวไปในที่ที่เรายังไม่เคยไปดีกว่า แล้วก็พอเข้ามาในนี้แล้วก็บอกกับตัวเองว่าอุ๊ยนานเลยนะเนี่ยไม่ได้เข้ามาในอัมสเตอร์ดัม ซึ่งว่าเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเข้ามาบ่อย ช่วงที่มาอยู่เนเธอร์แลนด์แรกๆนะคะก็เข้ามาเรียนหนังสือเกือบทุกๆวัน ขอหายใจกันหน่อย เพราะว่าเมื่อตะกี้นี้โอ้โหแบบก็รู้สึกเหมือนกันนะ ใจมันวิววิวจะว่าคลื่นไส้เพราะว่ามันเอ่อนั่งในในคล้ายๆแบบเป็นที่แล้วก็เหมือนกับเราบินได้เหาะได้อะไรอย่างนั้น มันก็เลยรู้สึกท้องปั่นป่วนเหมือนกัน เหงื่อแตก แต่อย่างดีว่าในช่วงตอนนั้นเขายังมีน้ำพรมประปรายมาบ้าง เวลาที่บินผ่านน้ำหรือเหมือนว่าเราจะลงไปในน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าเป็นคลื่นแล้วมันมีน้ำเอ่อกระชอนกระเซ็นขึ้นมาหาเรา ก็ตื่นเต้นดีเหมือนกัน ในส่วนนี้ this is Holland นะคะ Holland เป็นชื่อที่ว่าความจริงแล้วคนไทยก็จะรู้จักเนเธอร์แลนด์กันในชื่อนั้นเป็นชื่อเก่าแก่ เป็นการที่จะได้ทำความรู้จักกับเนเธอร์แลนด์นะคะว่ามีที่มาอย่างไร โดยเฉพาะเขาจะให้ชมสามส่วน ไม่ใช่ว่าให้นั่งตลอดหนึ่งชั่วโมง เป็นสามส่วนในห้องแรกที่เดินเข้าไปก็คนประมาณสักยี่สิบคน แล้วก็หนึ่งก็คือเป็นข้อมูลที่ให้ดูเล่าให้ฟังเกี่ยวกับความเป็นมาของเนเธอร์แลนด์ แล้วก็ในส่วนที่สองก็เหมือนกันเป็นในส่วนที่ว่าการสร้างแผ่นดินใหม่นะคะทำยังไงตรงไหนมีแผนที่ประกอบให้ดูเป็นสั้นๆ ซึ่งดูแล้วเนี่ยในช่วงบางฉากบางภาพ ว่ามันมีที่ไหนที่ไหนบ้าง และใจมันก็แวบนะคะ ว่าโอ๊ยตรงนี้เราเคยไปนะตรงนี้เรารู้นะ แล้วความทรงจำมันก็ผุดขึ้นมาปุ๊บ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  บางช่วง ถึงกับ น้ำตาซึมก็มีนะคะ <laughs> แปลกดี ซึมซึมเพราะว่า ความจำไงถ้าเราไปอยู่ในจุดนั้นเนี่ยค่ะ แล้วก็เอ่อมันก็จะมีความประทับใจ ว่าโอ้ตอนนั้นเราไปทำอะไรไปเจอใครที่ไหนอะไรอย่างไร สุขหรือทุกข์อะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เป็นเหมือนกัน แวบแวบ น้ำตาก็ซึมซึมไม่รู้ว่า มีอะไร ละลาย <laughs> บ้างหรือเปล่า ดูแล้วมันก็เหมือนแบบเป็นการสรุปชีวิตเหมือนกันนะคะ อย่างกับตัวเราเองเนี่ย ก็เหมือนเป็นเป็นหนังอ่ะเขาก็บอกว่าชีวิตก็คือละคร ว่าเราอยู่ที่นี่ มีประสบการณ์ยังไงมายังไง นะคะมันก็จะมีทั้งสุขและทุกข์อ่ะมันก็เป็นเป็นความรู้สึกงั้นซึ่งว่าไม่คาดเลยว่าว่าจะมีความรู้สึกที่แบบ ก็เศร้าบ้าง สุขบ้างอะไรอย่างเงี้ยในเมื่ออดีตนั้นมันผุดขึ้นมา แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ภูมิใจว่ายืนอยู่ถึงจุดนี้แล้วได้มาอาศัยอยู่ในประเทศเนเธอร์แลนด์และอย่างเมื่อวานเนี่ยได้ไปชม ทิวลิปใช่ไหมคะสองวันก่อนสิในนี้เขาก็มีการให้ดูและเล่าให้ฟังเหมือนกันว่าที่ของดัชเองเนี่ยมีชื่อเสียงทางด้านไหน และโดยเฉพาะเขาก็จะภูมิใจมากเลยที่เป็นดอกทิวลิปในการสร้างเขื่อน ในการสร้างผืนแผ่นดินใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้ รู้อยู่แล้วแล้วก็ความจริงแล้วก็ตอนนี้ก็อาศัยอยู่ในผืนแผ่นดินมณฑลหรือ province ใหม่นะคะซึ่งเขาสร้างขึ้นมา ก็รู้จักหลายๆอย่าง ในการมาตรงนี้ค่ะไม่ไกลจาก สถานีรถไฟตรงนี้เลยอยู่ทางด้านนี้นิดเดียวแค่ข้ามฟากนะจะมีโป๊กให้ขึ้นฟรีค่ะ <laughs> ที่นี่เรื่องสาธารณะเนี่ยเขาจะ ให้ให้ฟรีอ่าจะไม่ค่อยคิดเก็บตังค์อะไรเท่าไหร่มันก็สะดวกดีแล้วก็เดินมานิดนึง หาง่ายค่ะ ก็ เป็น ประสบการณ์อย่างหนึ่งเนาะอย่างที่ไปดูที่สวนทิวลิปเขาก็ชื่อว่า Tulip Experience อยู่แล้วและที่นี่ก็เป็นประสบการณ์อย่างหนึ่งที่ได้มาดูว่าเขาเป็นอะไรยังไงก็จะได้บอกต่อได้ เอ่อเป็นแค่ การทำความรู้จัก เนเธอร์แลนด์สั้นๆ แค่นั้นเองนะคะ รวมเสร็จสรรพแล้ว สามที่ที่เดินเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนห้องเปลี่ยนอาคาร เอ่ออาคารไม่เปลี่ยนเปลี่ยนห้องเฉยๆ <laughs> เป็นอาคารนี้อาคารเดียว นั่นแหละก็สามที่ก็อ่ะให้ชั่วโมงหนึ่งค่ะ คนเยอะมาก แล้วก็ส่วนมากก็จะเป็นคนต่างชาตินะคะเขาก็จะมาดู นะ อย่าคาดหวังว่าจะได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ลึกกว้างอันนั้นไม่ไปที่ ทำความรู้จักสั้นๆแค่นั้นเองก็ ก็ก็ยังดีค่ะ และได้ เออเหมือนกับว่าเขาทำหนังให้เรานะ <laughs> ว่า Holland มีอะไรยังไงบ้าง เพราะว่าถ้าตามชีวิตประสบการณ์เราเองแล้วเราคงไม่มานั่งจำหรือเอารูปรูปรูปเอ่อมาเรียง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 กันแล้วทำเป็นแบบคลิปชีวิตใน Holland อันนั้นอันนั้น ไม่มีความคิดนะ แต่ได้เห็นอย่างนี้แล้วก็ดีเหมือนกันนะอ่าสรุปแล้วว่าเรามาอยู่ที่นี่ไปไหนบ้างอะไรยังไงอ๋อแล้วได้ไอเดียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าอย่างสถานที่ที่อยู่ใน เอ่อใน หนังที่เขาให้ดูเนี่ยค่ะบางที่ก็ยังไม่เคยไป ก็จะต้องมานั่ง เอ่อเรียงอีกทีนึงว่าจำที่ไหนได้บ้างแล้วก็ยังไม่เคยไปที่ไหนก็อาจจะไปดูด้วยตัวเอง แต่ว่าส่วนมากนั้นเคยไปแล้ว แล้วเขาก็จะมีในระหว่างรอค่ะเดินวนๆรอก่อนที่จะเข้าไป ในห้องแรก เขาก็จะมีแบบเป็นคล้ายๆควิสคำถามให้เรากดๆนะว่าเราว่าเราจะตอบได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลองอยู่สามครั้ง <laughs> ท้าทายดีเหมือนกันนะว่าเราจะรู้จัก Holland มากน้อยแค่ไหนซึ่งถ้าเผื่อไม่เคยมาเลยไม่เคยรู้เลยนะครั้งแรกเนี่ยก็เข้าใจว่ามันจะ ได้ยังไงตอบได้ยังไงใช่ไหมอย่างเราอยู่ตรงเนี้ยเราอาจจะเคยได้ยินหรือว่าอาจจะไม่แน่ใจอะไรเงี้ยก็สนุกสนุกก็คลิกไปแล้วก็ทั้งสามครั้งก็ถูกหกแค่นั้นเองไม่ไม่ถึงไม่เต็มสิบนะคะก็ก็ยังดีเนาะถ้าเผื่อว่าตัดสินที่ว่า เอ่อห้าตกเนี่ยก็ผ่านไปทั้งหมดสามครั้งถามเกี่ยวกับประวัติศาสตร์บ้าง ถามเกี่ยวกับเรื่องชื่อของคนนู้นชื่อคนนี้เอ่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ท้าทายดีก็สนุกดีค่ะได้เข้ามาดูในนี้หนังก็จะมีภาคเป็นภาษาอังกฤษซึ่งก็เสียดายเหมือนกันว่าต้องอ่านภาษาดัตช์แล้วบางทีอ่านไม่ทันหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ไม่เป็นไรเอาภาพรวมๆเนาะ ก็เป็นวันที่ดีวันหนึ่งได้ทำกิจกรรมดีๆที่ This is Holland ที่เข้าไปดูในห้องอากาศนั้นเขาไม่อนุญาตให้ ถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปอะไรอย่างไร จะมีที่ว่าก่อนที่จะเข้าไปในห้องแรกอ่ะเขาจะมีห้องให้ถ่ายรูป ก็คิดอยู่แล้วล่ะคล้ายๆนักท่องเที่ยวทั่วไปถ่ายไว้แล้วตอนเอ่อเลิกเนี่ยเราก็สามารถไปดูรูปได้ว่าเราอยากจะซื้อไหมอะไรยังไง แล้วปรากฏว่า เป็นภาพถ้าพริ้นมาเนี่ยมันก็จะแพงมากแล้วแต่ว่าถ้าซื้อเป็นภาพทั้งหมดแล้วเอาไปใช้เองใส่ใน Facebook หรืออะไรยังไง อันนั้นคิดว่าน่าจะดีกว่า ก็มีอยู่ไม่กี่ภาพนะคะเอามาโชว์กัน ที่สำคัญให้มาชมกันด้วยตาตัวเองกันแล้วกันค่ะ สวัสดีค่ะ Dit is Holland.